สวัสดีครับ ผมทีนะครับ วันนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามายังป่ากับพุทธนะครับผม
สวัสดีครับ ผมพุทธนะครับ
ซึ่งเราก็ได้อยู่กันในผืนป่าที่ช่วงนี้เนี่ยก็ฝนได้ทิ้งช่วงไปนานอยู่พอสมควรนะครับ
ใช่ครับ
เราคิดว่าในวันนี้นะครับ ผมแล้วก็พุทธเนี่ยเราจะมาใช้ชีวิตอยู่กินในป่ากัน1คืน
ครับ
อาจจะหาแหล่งน้ำนะ
ใช่
แล้วก็สร้างที่พักพออยู่ได้นะครับ ก็เราก็ได้ดูในจุดนี้ไว้นะครับ ก็จะเป็นยังร่องน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีน้ำขังอยู่น้ำค่อนข้างจะใสนะครับ อาจจะสร้างที่พักบริเวณนี้สักนิดหน่อยนะครับผม บ่ายโมงครึ่งจะบ่ายสองแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะ เก็บข้าวของแล้วก็ลงมือ
ลงมือลุย
วางแผนกัน
ใช่ครับ
ว่าเราจะสร้างที่พักกันแบบไหน
ใช่
ฟังนั้นได้นะ
ได้ ห้องนั้นนะ
ได้นะ ได้นะ นี่ ได้ไหม ได้ ได้หมด พอนะ ตอกยังไม่ไปกันนะ เนี่ย ยาวแข็งแรงนะ
เดี๋ยวค้ำฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น ขึ้นเลยนะ มีอันใหญ่ โอ้ เกือบเต็มเลยนะ ฝั่งนู้นน่ะเต็ม
เกือบเต็ม
เป็นเรื่อง สุ่มเยอะๆหน่อยนะเพื่อนนะ จะได้เป็นทาง ในการเข้ามาใช้ชีวิตในป่าของผมกับพุทธวันนี้นะครับ ที่พักของเราสองคนเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กว่าจะเสร็จเนี่ยก็มืดกันเลยทีเดียวนะ
ใช่ครับ
นี่เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าวันนี้เราทำที่พักกันลักษณะแบบไหน ที่พักนะครับก็จะมีลักษณะเป็นยกพื้นนะครับ ข้างใต้เนี่ยก็จะมีแหล่งน้ำนะครับ ที่เราจะใช้กัน ในการหุงข้าวหรือว่าทำกับข้าวนะครับ ส่วนพื้นนะครับก็จะเป็น ไม้ฟากนะครับ3แผ่นใหญ่ๆเลย แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง ข้างหน้าตรงนี้ก็จะมี เตาไฟนะครับ ที่ได้ยกขึ้นมาอย่างข้างบนตรงนี้ ไว้ใช้ทำกับข้าวแล้วก็หุงต้มนะครับ ส่วนข้างๆตรงนี้นะครับ พุทธก็ได้ทำราวกันตกนะครับ ก็แข็งแรงอย่างดีเลยนะ
ใช่ครับ
นอนไม่ต้องกลัวตกเลยปลอดภัยแน่นอนครับ
ไม่ต้องกลัวเลย ดินแค่ไหนก็ นอกจากเราจะหรือไม้หัก
โอ้โหไม้นี่หักก็น่าจะดิ้นแรงพอสมควร
น่าจะออกแรงเยอะพอสมควรอ่ะ
ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำกับข้าวอะไรกันเลยนะครับ
ใช่ครับ เกือบจะทุ่มหนึ่งละ
ทุ่มหนึ่งแล้วอีก8 นาที ตอนนี้ 6:52นะครับผม
ครับ
ครับวันนี้ผมก็ได้เอายอดฟักทองมาจากบ้านนะครับ อาจจะเอามาต้มนะ ส่วนเพื่อนพุทธบอกว่ามีขาหมูใช่ไหม
ขาหมู
ก่อนที่เราจะหุงข้าวกันนะครับ
กะว่า
รู้สึกว่าค่อนข้างจะหิวนะ ก็มีมะละกอสุกนะเพื่อน เดี๋ยวเรากินมะละกอก่อนก่อนนะ
ลองท้องก่อน
ลองท้องไปก่อน
ครับวันนี้เราจะลงมือทำกับข้าวกัน
ใช่ ก็เราหุงข้าวเลยไว้แล้วก็นั่งกินมะละกอรอไปเรื่อยๆแต่มันจะอิ่มก่อนหรือเปล่า
ใช่ <laughs> อิ่มก่อนพอดีกับข้าวยัดลงท้องไม่ลงละ
ใช่
เพื่อนแล้ว มึงแกงใส่หม้ออะไรอ่ะ
มีหม้อสนามอยู่เพื่อนเอามาด้วย
อ๋อ ถ่ายอยู่แล้ว
ใช่ไม่เป็นไรเพื่อนมะละกอก่อนไหม เดี๋ยวค่อยกวาดนะเพื่อนนะ เอาไป กินดูหวานปะ
น่าจะหวานนะ
หวานหรือเปล่า
หวาน กำลังกินเลยนะ ถือว่าไม่เละมากไม่แข็งมาก
อร่อยไหม
ผมมีสมุนไพรชาดอยอินคามานำเสนอนะครับ สมุนไพรชาดอยอินคา เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ แต่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย เพราะทุกวันนี้สุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับสรรพคุณของชาดอยอินคานะครับ ป้องกันโรคเบาหวาน โรคมือชาเท้าชา โรคสมองเสื่อม บำรุงผิวพรรณ ต้านอนุมูลอิสระ และประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ดื่มง่ายมากๆ เพียงแค่ต้มน้ำร้อนแล้วก็ดื่มได้เลยนะครับ และสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนผมในการสั่งซื้อชาดอยอินคานะครับก็แอดมาได้เลยนะครับที่ ID Line T70180 ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับเราก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้สีปลาเนี่ยกำลังน่ากินเลยนะ
ใช่ครับ
ไก่ย่างนี่ถ้าสุกแล้วผมก็จะฉีก ใส่ลงไปในต้มจืดฟักทองนะครับ
ว่าวันนี้เรามีอาหารกินหลายอย่างเหมือนกันนะ
ใช่
ทั้งปลาทั้งไก่ทั้งหมูเรียกได้ว่าครบชุดเลยอ่ะผักด้วย
ใช่ครับผม นี่นะจะเป็นต้มขาหมูนะเพื่อนนะ
ใช่ครับ
นี่ก็แกงจืดยอดฟักทอง เดี๋ยวรอให้เขาสุกนะครับแล้วก็ฉีกเนื้อไก่ที่เราย่างไว้ใส่ลงไปแล้วก็ปรุงแค่นี้แหละ อร่อยสดน้ำร้อนๆ
อุ่นไปเรื่อย
น้ำจะแห้งนะเพื่อนนะเคยดู
ไม่แห้ง นี่ก็คือนะครับ
ไก่ เดี๋ยวชิ้น
ไก่ย่างกลางป่า
อร่อย ปลานี้กินอะไรก็อร่อยหมดแหละ กับข้าวของเรานะครับก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะมากินข้าวกันนะครับมาดูกับข้าวของเราสองคนในวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างบอกเลยว่ามีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ
เยอะมากครับวันนี้
นี่เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ยอดฟักทองนะครับที่เราได้ต้มแล้วก็ฉีกใส่เนื้อไก่ที่เราย่างนะ
ใช่ครับ
ลงไปด้วยนะครับก็นี่
หอมมาก
ต้มขาหมูนะครับของเพื่อนพุทธมันฝรั่งกับแครอทเนี่ย
แครอท
เปื่อยนิ่มเลยนะครับ หอมมากๆเลยแล้วก็มีปลาย่างนะครับผม อร่อยมากนะ
ใช้ได้ไหม
ได้สุดยอดเลยครับ
มันกำลังพอดีนะ
ตอนนี้ก็จะ5 ทุ่มแล้วนะครับก็ได้เวลาที่เราจะนอนกันแล้วนะครับซึ่งที่นอน ในวันนี้นะครับเราก็ใช้เปลนะครับ
ใช่ครับ
ปูพื้นนะครับเพราะว่า
ปูพื้นนอน
พื้นฟ้าใหม่ๆนะค่อนข้างจะเย็นนะ
เย็นมาก
ก็เลยต้องเอาเปลเนี่ยปูไว้นะครับ
นี่ขนาดเราใช้ ปูทับไว้ก่อนนะแต่ความเย็นก็ยังทะลุ
ใช่ครับผม
เปมา
ก่อนในค่ำคืนนี้นะครับ ผมนพุทธก็จะขอตัวนอนแล้วนะครับเจอกันอีกทีก็พรุ่งนี้เช้าเลย
ครับผม ฝันดีครับพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีตอนเช้านะครับทุกๆคนนะครับ อากาศดีมากเลยนะตอนเช้าๆเสียงนกร้องโคตรเยอะเลยเมื่อเช้าเนี่ย เมื่อคืนตอนประมาณเกือบเที่ยงคืนตีหนึ่งนะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เลย
อืม
มันเดินอยู่แถวๆข้างบนเนี่ย ดังเหมือนคนหักกิ่งไม้ในแรกๆเนี่ย
ทีแรกเหมือน เข้าใจเหมือนคิดว่าปลวก ถ้าทุกคนเจอปลวกมันคล้ายๆเหมือนทำตัวสั่นทั้งฝูงอ่ะ
ใช่ ใบไม้มันจะกระเพื่อนะ
เพรื่อไม่ใช่
ใช่แต่เมื่อคืนน่าจะไม่ใช่ปลวก เพราะว่าเสียงเขาเนี่ยเหมือนกับมีอะไรเดินย่ำใบไม้อะมันดังกรอบแกรกกรอบแกรกใช่
มันคล้ายๆ เหมือนลาบลงพื้นอ่ะ
ใช่
ลักษณะเสียง
เสียงน่าจะเหมือนสัตว์ใหญ่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวอะไรนะครับก็เอาไฟส่องไป สักพักหนึ่งก็ได้เงียบไปนะ คิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ป่าแหละอาจจะลงมากินน้ำอย่างแหล่งนี้นะที่เราสร้างที่พักเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแหล่งน้ำตรงนี้นะครับก็ตอนนี้จะ8 โมงแล้วนะครับอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะทยอยเก็บข้าวของนะครับก็เดินลงไปเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ครับ
หวานไปก่อน
พอดีนะ